สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ สิบแปด แล้วนะครับเข้ามากลางเดือนแล้วนะฮะวันนี้นะครับเรื่องของฤกษ์งามยามดีนะครับวันนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นทำกิจกรรมสิ่งใดก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับรวมไปถึงนะฮะเรื่องของ วันนี้จะเป็นวันที่พิเศษนิดนึงนะครับแล้วก็ยาวๆแหละนะครับคือนัทสตอรี่นะครับเราจะย้ายนะครับนัทสตอรี่ไปเป็นคลิปแยกต่างหากนะครับสำหรับคนที่อยากฟังนัทสตอรี่ก็ค่อยไปฟังนะครับ อี พี หนึ่ง ได้นะแต่อาจจะไม่ได้มีนัทสตอรี่ทุกวันนะครับแล้วก็เผื่อเราจะได้แบบดูดวงกันยาวๆนะครับเพราะว่าบางเรื่องบางวันแบบนัทสตอรี่ยาวเหลือเกินนะคนก็ขี้เกียจเลื่อนนะครับก็ขออนุญาตนะครับจากนี้ไปนัทสตอรี่นะครับจะย้ายแยกไปต่างหากนะครับถ้ามาก็จะมาพร้อมๆกันเลยนะฮะแล้วก็ประมาณนึงคือเรื่องของดวงนะครับจากนั้นก็ช่วงแรกก็จะพูดเรื่องเรื่องของฤกษ์เรื่องของสีมงคลแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับแล้วเราก็จะดูดวงกันต่อไปได้เลยนะครับฉะนั้นใครที่อยากดูดวงก็ดูนะครับณัฐกันรายวันแบบยาวๆแล้วก็ท่านที่อยากฟังนัทสตอรี่นะครับก็จะมาเป็นแต่ละ อี พี อี พี นะครับมันก็จะมีรายละเอียดที่ครบถ้วนเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่สะดวกในการดูก็ดูดวงรายวันอย่างเดียวประมาณนี้นะครับต่อจากนี้ไปนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของสีมงคลก่อนนะฮะในช่วงวันนี้ครับซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับสีแรกเลยที่ใช้แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับสีฟ้านะครับดีมากด้วยสองสีน้ำเงินนะครับวันนี้ฟ้าน้ำเงินนะครับแล้วก็ต่อมาสีดำนะฮะแล้วก็สีต่อมาคือสีแดงนะครับเห็นไหมฮะฉะนั้น ฟ้าน้ำเงินดำแดงนะครับสีสีสีนะครับที่โอเคสุดนะแล้วก็สีที่วันนี้เลี่ยงเลี่ยงคือ ไม่ว่าจะเป็นโทนเข้มโทนสว่างนะครับคือสีเขียววันนี้คือเลี่ยงนะครับแล้วก็เลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับมีเลขหกเลขหนึ่งเลขแปดแล้วก็เลขเก้านั่นเองนะครับส่วนเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสี่นั่นเองนะครับเรามาดูดวงสิบสองราศีกันครับชาวราศีตุลพิจิกแล้วก็ราศีธนูครับสามราศีนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเริ่มที่ราศีตุลก่อนนะครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรจุกจิกจุกจิกเยอะเลยครับคนราศีตุลคำว่าจุกจิกคือบางทีเรามีโปรแกรมส่วนตัวของเราว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับแล้วอยู่ดีมันก็มีเพื่อนมาให้ไปทำนี่ให้หน่อยหรือว่าครอบครัวนะครับชวนไปนั่นไปนี่คือมันมีกิจกรรมแทรกเข้ามาระหว่างกลางด้วยมันก็เลยกลายเป็นจุกจิกจุกจิกดูมันยุ่งๆนะครับ แต่บางบ้านคือนิ่งสนิทเงียบกริบเลยก็มีนะครับคือทำอะไรอย่างเดียวนะครับทั้งวันเลยแบบอยากจะดูซีรีส์วันนี้ขอแบบจัดเต็มทั้งวันเลยคือคือมันไม่ว่างนะครับฉะนั้นวันนี้กิจกรรมโดยรวมหรือว่า อะไรก็ตามนะครับวันนี้คือมันหนึ่งไม่ว่างสองนะครับมันมีการถูกใช้ไว้วานให้ทำอะไรให้หน่อยข้อสามนะครับมันมีคนกวนประสาทในคนแบบกวนหรือว่าพูดอะไรแบบกวนประสาทฉะนั้นวันนี้ สงบสติอารมณ์นิดนึงนะบางทีมีคนแบบแซะแซะนะบางทีคนราศีตุลนี่ยิ่งรำคาญนะใครมาแซะนี่แบบหงุดหงิดเป็นพิเศษเลยพูดตรงๆชอบอะไรที่พูดตรงๆแต่ถ้ามาแซะมาอ้อมอะไรมากนี่แบบรำคาญมากบางทีเราก็รู้ว่าเขา พูดในเรื่องที่เขาต้องการแหละนะครับแต่ว่าดันมาแซะอะไรประมาณนี้ฉะนั้นวันนี้มันมีเรื่องหงุดหงิดใจนะฮะเรื่องการเงินหมุนเงินพอได้อยู่นะครับ แต่ที่ต้องระมัดระวังนะครับมันมีค่าใช้จ่ายอยู่เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน อาจจะเป็นซ่อมนู่นซ่อมนี่นะแล้วก็ค่า ค่าอะไรที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับค่าต่างๆต้องบอกอย่างนี้โอ้โหถ้าไล่ว่ามีค่าอะไรบ้างนี่แบบบางคน list เป็นยาวเป็นหางว่าวเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการเงินแต่ยังหมุนเงินได้ทันแล้วก็กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงเรื่องของการทำกิจกรรมนะครับคนที่โสดกับคนที่ เรียกว่าเป็นม่ายนะครับอืมเอ๊ะมันมีคำว่าอะไรที่มันไม่ใช่เป็นไม่ใช่คำว่าม่ายมันมีภาษาอะไรอื่นไหมไม่แน่ใจนะ อ่ะมาก็คือคนโสดคนเป็นม่ายคือคนที่ยังไม่มีคู่นะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะสถานะอะไรก็ตามนะคือยังไม่มีคู่วันนี้ต้องระมัดระวังคนเข้ามาหรือช่วงนี้ต้องระมัดระวังคนเข้ามาและเป็นคนที่เขามีคู่อยู่แล้วนะครับ บางคนอ่านอ่านคนเก่งนะครับดูว่าไอเนี่ยแซบหรือว่าอะไรก็ตามนะฉะนั้นก็อ่านอ่านดีๆนะครับพยายามอย่าอย่าอ่านคำพูดเขาให้อ่านความรู้สึกหรือว่าอ่านภาพลักษณ์ของเขาช่วงนี้คุณเซนแม่นนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับวันนี้การทำกิจกรรมอะไรระวังคำพูดวาจามีเรื่องขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกันบ้างอะไรประมาณนี้คือแบบมีแซะเล็กๆน้อยๆกันบ้างแล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวหรือไปไหนมาไหนวันนี้จะสูงก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยครับ เรื่องต่อมานะฮะคือเรื่องของ ท่านที่จะไปไหนมาไหนวันนี้ระวังเรื่องค่าค่า ค่ารถนะครับหรือว่ารถเสียหรือว่าการเดินทางเผื่อเวลาสักนิดนึงแล้วกันมันจะมีปัญหากระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังครับคือเรื่องของไมเกรนปวดหัวตัวร้อนแล้วก็เรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องศีรษะนะครับ ความดันนะฮะเนี่ยแล้วก็เรื่องสายตาประมาณนี้นะครับอ่าก็หรือเวียนศีรษะนะครับปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ประมาณนี้ได้ด้วยเนาะโอเคครับแล้วก็สวครับคนที่สูงวัยครับวันนี้เรามาระวังนะครับในเรื่องของการกินนะครับแล้วก็มันจะมีปัญหาเรื่องการกินครับจุกเสียดแน่นท้องหรือว่าฟันหรืออะไรก็ตามนะครับช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินอาหารนั่นเองนะครับโอเคต่อมาคนราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกในวันนี้การทำอะไรนะครับเรียกว่ามีไฟเพิ่มมากขึ้นวันนี้พลังงานโอ้โหไฟแรงเฟร่อแปลว่าไฟแรงสูงมาก มีโอกาสนะครับแก้ปัญหาอะไรก็จะสนุก ในการแก้ปัญหาแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ทำวันนี้ได้หลากหลายอย่างวันนี้ขี้รำคาญให้สังเกตดีๆนะวันนี้รู้สึกว่าจะหงุดหงิดกับคนได้ง่ายหงุดหงิดกับการกระทำหงุดหงิดกับคำพูดหงุดหงิดกับวิธีการตามันแบบขวางหูขวางตานะครับตาเป็นปูเลยนะฮะคือมันหมุนไม่เท่ากันเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้แบบตาขวางระวังอารมณ์มันก็เลยจะมีเหตุให้ทะเลาะกันได้ง่ายระวังเรื่องอารมณ์พยายาม เรียกว่า อย่าอารมณ์ขึ้นไวละกันนะครับพยายามมีเมตตาก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆฟังแล้วก็อะไรก็ปล่อยผ่านแล้วก็ให้อภัยนะครับวันนี้ต้องอารมณ์ใช้ วิธีนะครับที่ใช้ความเมตตามาเยอะเลยเป็นงั้นแล้วคุณจะทะเลาะหรือว่ามีเรื่องให้หงุดหงิดนะครับบางทีคนใกล้ตัวนั่นแหละทำให้หงุดหงิดก็เลยต้องบอกไว้ล่วงหน้านะครับการเงินในวันนี้พอที่จะหมุนเงินได้หมุนเงินทันนะครับคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์สำเร็จใครทำงานวันนี้ต้องระมัดระวังเข้าของเครื่องใช้มันพังหรือว่าเสียหายกับอีกอย่างหนึ่งคือคนอาจจะวันนี้พูดอย่างนะครับเช้าพูดอย่างเย็นพูดอย่างอะไรประมาณนี้อย่าเชื่อใจหรือว่าเชื่อคำพูดใครมากเกินแล้วกันแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงวันนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักนะฮะท่านที่เป็นโสดกับท่านที่ เป็นม่ายนะครับโสดกับม่ายเหมือนกันตรงที่คือยังไม่มีคู่นะในช่วงวันนี้นะครับถ้าคุณพูดคุยกับใครนะครับมันอาจจะมีเรื่องของการขัดอารมณ์เล็กๆน้อยๆกันได้บ้างหรือว่าเขาอาจจะไม่ตามใจก็ได้นะหรือเขาอาจจะพูดอะไรที่แบบไม่ไม่เกรงใจนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังเรื่องอารมณ์อีกแล้วนะแล้วก็คนที่มีแฟนอ่ะแฟนอันนี้แฟนดีนะครับใครที่มีแฟนได้สถานะเป็นแฟนกับเราแล้วเนี่ยวันนี้ดีกับเรานะครับแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ผลักดันบางอย่างเราได้หรือปลอบใจเราได้หรือว่าเป็นที่ระบายให้กับเราได้ประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคถ้าใครที่มีแฟนนะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคือวันนี้ร้อนในครับ ร้อนในปวดฟันเสียวฟันนะครับแล้วก็เจ็บคอต้องระมัดระวังเรื่องของอาการเจ็บคอด้วยนะแล้วก็ต่อมาครับในเรื่องของ ท่านที่ต้องบอกก่อนนะวันนี้คนที่ เรียกว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับมันจะมีเรื่องบาดเจ็บเจ็บเนื้อเจ็บตัวด้วยนะครับเราไปถึงครับสวนะครับสวคุณสูงอายุหรือคนสูงวัยนะครับในช่วงวันนี้ ที่ต้องระมัดระวังนะครับคือเรื่องของขาเข่าการเดินการไปไหนมาไหนระวังอุบัติเหตุมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเข่ายอกนะครับร่างกายมันจะมีปัญหาเรื่องเข่าเยอะขึ้นนะจะนั่งจะลุกจะเดินอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นถ้าโดยทั่วไปมันก็พอไหวแหละแต่ว่าถ้าบางทีแบบเอ็นมันยึดแล้วลุกทันทีนึกออกไหมฮะมันจะป๊อกแล้วก็ร้าวเลยนะฉะนั้นวันนี้ต้องระมัดระวัง การเดินแล้วก็การลุกเป็นพิเศษนะครับโอเคต่อมาชาวราศีธนูในช่วงวันนี้กิจกรรมต่างๆนะครับมีความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับอะไรที่ทำในวันนี้มีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าคุณจะเคลียร์ปัญหาหลายๆอย่างได้เหมาะกับการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ ทำอะไรให้รวดเร็วว่องไววันนี้มีงานอะไรก็เร่งด่วนรีบทำให้จบตั้งแต่ช่วงครึ่งเช้าเลยก็ได้หรือว่าคุณตื่นกลางวันก็ให้จบให้สักให้ไวที่สุดก็ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของ มันมีดวงระวังขัดแย้งกับคนใกล้ตัวนะครับกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอารมณ์ช่วงนี้ขึ้นลงไวฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอารมณ์เป็นพิเศษระวังวาจาเป็นพิเศษครับช่วงนี้ดาวพระพุธคือปากแล้วก็อยู่คู่กับดาวอังคารและแถมมีดาวอาทิตย์มาเสริมด้วยนะครับช่วงนี้ปากไวคำพูดเร็วแรงเป็นพิเศษนะใจไม่มีหรอกแต่ว่าคำพูดเป็นจะแรงก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะแล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่นะครับหรือมีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้ก็มันจะมีเหตุให้ห่างๆกันนะครับมีเหตุให้อยู่ใกล้หรือคุยกันได้ไม่กี่ประโยคนะครับฉะนั้นวันนี้หนึ่งถ้าจำเป็นต้องไปไหนมาไหนร่วมกันระวังการขัดแย้งระหว่างทางกันด้วยสองถ้าต้องมีการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญใดๆก็ตามนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามอย่าคาดหวังเรื่องกันและกันก็ก็ดีก็ดีนะบางทีเราอาจจะอยากให้เขาทำอะไรให้นะครับแต่เขาไม่ทำอะไรให้หรือเขาอยากให้เราทำอะไรให้แต่เราไม่สามารถทำอะไรให้คือมันก็จะเป็นเรื่องการคาดหวังมันก็จะผิดหวังนะครับก็ต้อง save ตัวอารมณ์ตัวนี้ด้วยรวมไปถึงครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะใครที่ป่วยไข้ไม่สบายจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นแต่ถ้าใครแบบสบายๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับคือมีหนึ่งเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับหรือข้อสองคันตามเนื้อตัวข้อสามนะครับมันมีเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและฟันอาจจะปวดฟันเสียวฟันหรือก็ปวดข้อปวดกระดูกอะไรประมาณนี้นะครับ ทำอะไรหรือออกกำลังกายเบาๆนะวันนี้ถ้าจะเล่นออกกำลังกายก็ต้องแบบ safe safe หรือ warm ก่อนนะครับหรือว่า cool down ด้วยนะฮะแล้วก็สวนะครับ วันนี้มีดวงสวดวงสูงวัยผู้สูงอายุนะฮะในช่วงวันนี้ครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือมันดวงของการหลงลืมนะครับวันนี้จะหลงลืมกับหงุดหงิดง่ายวันนี้รู้สึกอะไรก็ฟึดฟัดฟึดฟัดนะครับหรือว่าขวางขวางตานี่เพราะฉะนั้นลูกหลานถ้าแบบอะไรที่ขวางหวงตาบ้างให้อภัยเข้าไปนะครับแต่ว่าเอาร่างกายเราก่อนเนาะในช่วงนี้เออระวังความดันด้วยนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องความดันอยู่แล้วต้อง save ตัวนี้เป็นพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับในช่วงวันนี้จะเรียกว่าคนที่โสดกับคนที่เป็นม่ายนะครับวันนี้ต้องคุยอะไรกับใครหรือพูดคุยนะครับอะไรเรื่องต่างๆมีความสุขในเรื่องของความรักนะถ้าคุณคุยกับใครอยู่นะฮะส่วนคนที่แบบนิ่งสนิทเลยหรือไม่มีคู่เงียบกริบเลยมันก็ยังเงียบกริบเหมือนเดิมนั่นเองนะครับโอเคมาดูบทสรุปครับคนราศีตุลนะฮะในช่วงวันนี้ ทำกิจกรรมอะไรก็รีบๆเร่งๆทำนิดนึงนะแต่ว่ามันมีเรื่องอะไรที่แบบ จะเรียกว่าระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแฟนนิดนึงแล้วกันนะครับอาจจะมีการขัดแย้งกับแฟนนิดหนึ่งหรือคนที่ใกล้ชิดวันนี้ใครที่อยู่ใกล้ชิดกับเราวันนี้เราแบบไม่เราก็เขาว่าพานหาเรื่องกันได้นะครับระวังอารมณ์ด้วยเนาะแล้วก็เสน่ห์ของราศีตุลนะครับวันนี้เสื้อผ้าสีสว่างสว่างสดใสเข้าไว้นะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภวันนี้จัดห้องนะครับหรือเคลียร์นะครับวันนี้ห้องนอนนะครับเคลียร์ห้องนอนให้สะอาดปัดฝุ่นว่าแสงเข้ามานะนี่จะดีเป็นพิเศษครับแล้วก็ต่อมานะครับคนราศี พิจิกนะครับวันนี้เสน่ห์ราศีพิจิกนะครับอยู่ที่ใบหน้าวันนี้ล้างหน้าสะอาดหรือถ้าแต่งหน้าก็แต่งหน้าอ่อนๆเข้าไว้นะครับแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีทูโทนนะครับสองสีนะครับอันนี้จะดีพิเศษและเรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภวันนี้เป็นห้องนอนนะฮะเพราะฉะนั้นทำห้องนอนหรือเคลียร์ห้องนอนให้สะอาดหรือว่าเอาแสงเข้าหรือว่าปัดฝุ่นเอาอะไรไปตากแดดบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวแสงเข้านี่สำคัญนะแสงอาทิตย์นี่มัน ล้างก็เรียกบางคนก็เรียกสมัยก่อนก็เรียกล้างซวยนะฮะให้แสงมันเข้าทะลุปรุโปร่งอย่างน้อยมันก็สะอาดขึ้นนะเนาะว่าไปนะครับโอเคนะครับแล้วก็ต่อมานะครับคนราศีธนูนะครับในช่วงวันนี้นะครับเรียกว่ากิจกรรมที่ทำวันนี้จะเรียกว่าคำพูดระวังคำพูดชวนทะเลาะกันได้ง่ายข้อต่อมาทำอะไรให้ไวตั้งแต่ครึ่งวันแรกหรือว่าอย่างน้อยก็รีบเร่งกิจกรรมให้เสร็จให้ไวเพราะอาจจะมีงานเร่งงานด่วนอะไรช่วงบ่ายๆหรือช่วงเย็นๆเข้ามาหรือว่าฟ้าฝนอากาศสร้างปัญหานะครับในการเดินทางได้เราก็จะได้ไม่ต้องหงุดหงิดอะไรมากเพราะว่าภารกิจมันก็เริ่มเบาๆลงแล้วนะแล้วก็เสน่ห์คนราศีธนูนะครับในช่วงวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆเข้าไว้นะครับจะดีมากๆเลย แล้วก็ ต่อมาเรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับในช่วงวันนี้นะครับจะอยู่ที่ห้องครัวนะครับพยายามเคลียร์ห้องครัวบางคนนี่มีห้องครัวบางคนอยู่ห้องแบบเป็นห้องคอนโดหรือเป็นแฟลตเป็นแบบสตูนะครับห้องเช่าอะไรก็ได้นะฮะจุดหรือส่วนที่คุณทำอาหารนะครับกระทะไฟฟ้าเตาอะไรก็ตามนะเคลียร์ให้สะอาดตรงนั้นนะครับบางทีมันมีคราบน้ำมงน้ำมันเอาเคลียร์นะครับในช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษครับโอเคนะก็ครบถ้วนนะครับทั้งสามราศีอย่างไรก็ขอให้โชคดีนะครับมีความสุขมากๆครับใครที่ฟังคลิปนี้ในช่วงกลางคืนก็อวยพรเช่นเดิมครับขอให้นอนหลับฝันดีมีวันพรุ่งนี้เสมอนะครับแล้วก็ต้องบอกมีวันพรุ่งนี้เสมอเพราะอะไรเพราะว่าบางทีมันมีแบบคนที่ นอนแล้วไม่ตื่นก็มีนะครับฉะนั้นผมก็ต้องอวยพรให้ทุกคนมีวันพรุ่งนี้เสมอนะครับแล้วก็ใครให้ที่ฟังคลิปนี้ในวันเสาร์ก็ขอให้ทำกิจกรรมสิ่งใดสมปรารถนาสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ